สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันนะครับ <coughs> อาจารย์ก็ ประกาศรับสมัครนะครับ นักพยากรณ์ หมอดูจำนวนมากนะครับ เพื่อมาร่วมทีมกันนะครับ อาจารย์เปิดเว็บไซต์ เปิดแอปนะครับ เพื่อเราเองนะครับสำหรับ นักพยากรณ์หมอดูนะครับ สร้างรายได้นะครับ <coughs> สามารถเปิดกว้างเลยนะครับ ทุกศาสตร์ท่านสนใจศาสตร์ใดนะครับ ก็เข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับวันนี้ลองทักไลน์อาจารย์มาไลน์นี้นะครับ แล้วเราก็จะมาคุยกันนะครับว่า เรื่อง <coughs> ค่าตอบแทนเรื่อง อะไรต่างๆนะครับ เงื่อนไขในการมาร่วมกันนะครับ ว่า เราจะมาสร้างทีมนะครับ เพื่อ การที่รับนะครับ นักพยากรณ์มาเพื่อตอบสนองกับตลาดณปัจจุบันนะครับ โดยนะครับการพยากรณ์โดยผ่านทางช่องทางไลน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับในประเทศไทย ถ้าเราทำตรงนี้ได้สำเร็จนะครับ รายได้ก็จะมามหาศาลนะครับ การ เก็บนะครับคิดลูกดวงเราจะคิดดวงละ300 บาทนะครับ แล้วก็เราก็จะแบ่งนะครับให้นักพยากรณ์ไปเลยนะครับ240 บาทนะครับ แล้วเราเก็บ60 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้นะครับ นักพยากรณ์นะครับสามารถที่จะ ทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ บางท่านถ้าทำเดือนละ200 คนนะครับ ท่านได้ รายได้นะครับไม่น้อยหน้ากว่ารายได้ประจำเลยทีเดียวนะครับ นั้นถ้าสนใจนะครับก็มาติดต่อที่ไลน์อาจารย์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อคืนนะครับอาจารย์ก็เลยได้มีโอกาสนะครับได้ เปิดไพ่นะครับ เปิดไพ่เพื่อดูว่านะครับ การที่นะครับการเปิด ช่องทางนะครับให้ หมอดูนะครับเข้ามาเจอกับลูกดวงนะครับ ที่ผ่านระบบไลน์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับว่า สิ่งที่ถ้าเราทำระบบนี้ดีๆแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นส่วนอาจารย์นะครับ ฝั่งนี้เป็นสมาชิกนะครับ ที่นักพยากรณ์ที่จะเข้ามาร่วมทำระบบนะครับ ก็คือนะครับในตรงนี้นะฮะก็คือว่า <coughs> อาจารย์นะครับก็เป็นนะครับไพ่ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นหมอดูนะครับที่มีเสน่ห์นะครับ สามารถดึงดูดผู้คนนะครับเข้ามา ดูการพยากรณ์กับอาจารย์ได้นะครับแล้วก็ทีมด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์พร้อมที่จะรับ นักพยากรณ์ทุกคนเลยนะครับอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพไม่ว่าท่านจะมาจากสำนักไหนหรือว่าท่านอาจจะ เคย ทายผิดทายถูกบ้างนะครับอาจารย์ก็ยินดีรับทุกท่านนะครับเพื่อเข้ามาในระบบของเรานะครับเราจะได้ พ่อหมอแม่หมอนะครับที่มีความขยันนะครับมีความมุมานะอดทนนะครับแล้วก็ จะนำพาระบบของเรา <coughs> ไปสู่ความสำเร็จนะครับ <coughs> ด้านนี้นะครับเป็น ดวงของพ่อหมอแม่หมอนะครับในทีมนะครับก็คือทุกคนนะครับก็จะได้รายได้นะครับแล้วก็ได้รายได้ตามความสามารถนะครับตามวิชาที่ท่านดูนะครับโดยเราคิดนะครับ วันละ300 บาทนะครับถ้าท่านสามารถที่จะทำได้จำนวนมากๆท่านก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เป็นรายได้ประจำท่านได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับทุกท่านก็จะคิดว่านะครับอาจารย์สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างมูลค่าต่างๆให้ตัวท่านเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครสนใจนะครับให้รีบมาเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับเพราะว่าไพ่ดีนะครับไพ่เฮงในเรื่องของการเงินนะครับที่สร้าง ตัวนะครับสร้างให้มีรายได้มหาศาลนะครับมีอยู่3ใบนะครับ9เหรียญ10เหรียญแล้วก็ คิงเหรียญนะครับอันนี้ขึ้นมา9เหรียญเลยนะครับไม่เฮงให้มันรู้ไปนะครับแล้วก็พอเรามาเป็นทีมกันแล้วนะครับเราเองนะครับจะเป็น เบอร์หนึ่งนะครับ ของวงการเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าช้านะครับให้รีบมานะครับเพราะว่าอาจารย์รับนะ จำนวนมากเลยนะครับหมอดูนักพยากรณ์นะครับและสนใจก็เข้ามานะครับทำทีมกับเรานะครับหรือว่าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับไม่ได้อยากเป็นพ่อหมอแม่หมอก็มาเป็นลูกค้าในการพยากรณ์ของพวกเราได้นะครับเราคิด ค่าดูนะครับ30 นาทีผ่านระบบ LINE นะครับ โทร LINE ค่าบริการ300 บาทซึ่งถูกมากๆเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้แล้วก็ได้เจอกับโหราจารย์นะครับชั้นเยี่ยมเลยนะครับได้เจอผมนะครับได้เจออาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะ ทยอยเปิดตัวโหราจารย์ประจำทีมนะครับซึ่ง หลายๆท่านก็เป็นคนที่แบบ มีกิจการมีธุรกิจของตัวเองแล้วนะครับก็มาร่วมงานนะครับนี้นะครับเพื่อว่าเราจะสร้างตลาดตรงนี้นะครับให้ได้คนเก่งๆคน ดีๆเข้ามาในระบบนะครับแล้วก็สามารถที่จะบริการนะครับที่มีคุณภาพเพื่อตอบสนองต่อตลาดนะครับซึ่ง ตลาดณปัจจุบันผมเชื่อว่านะครับว่าตลาดของเรานี่กว้างมากนะครับใน การดูหมอดูตรงนี้นะครับก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามา ดูระบบของเราได้นะครับที่ทักอาจารย์มาก็ได้นะครับในเบอร์ ที่อาจารย์ให้ไลน์ตรงนี้ไว้นะครับ ก็ มีอะไรก็ทักไลน์อาจารย์มาได้นะครับถ้าท่านสนใจนะครับที่จะดูดวงนะครับส่วนบุคคลนะครับหรือว่า ท่านสนใจที่จะมาเป็นหมอดูนะครับประจำทีมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามาเป็นทีมเดียวกันนะครับเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้ กับสังคมเพื่อสร้าง สืบทอดนะครับสืบสานวิชาโหราศาสตร์ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับทุกคนก็มาร่วมกันนะครับทำระบบให้มันดีนะครับเพื่อเราจะได้สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในสังคมเราต่อไปครับ สวัสดีครับ